สบายดีเนาะสบายดีเมิดทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับน้อยสาวลาวคือเก่าเนาะมื้อนี้น้อยสิพาทุกคนไป เนาะ ไปกินซี้นดาดเนาะ <laughs> เพราะว่าโชหิวข้าวแรงอีหลีเพราะว่า อยู่เรือนบ่ได้เฮ็ดกินหั้นนะแล้วก็ไปซื้อกินหาแล้วก็เราสิถ่าย บรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งว่า หนทางที่เราไปหั้นนะมันไกลส่ำใดไกลส่ำใดเราก็สิไปเนาะแล้วก็สิถ่ายเลาะ แถวอันทางเลขเก้าเนาะแล้วก็เลาะไปพู้นแหละฮอดบ้านโพธิ์ศรีพู้นแหละเนาะทุกคน แล้วก็ทวิตว่าเราสิลงปิกนิกอยู่เซเนาะแล้วก็ หลานบ่มานำแล้วก็ย่าก็เลยบ่ได้ลง ก็มื้อนี้เราก็ มีคนมาจับกล้องให้เราเนาะสาวสวยเอ้ยจักหน่อยเราสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะเออ แล้วเดี๋ยวนี้เราก็อยู่กะโตพะลานอยู่อันเราก็ บ่รอช้าแล้วเนาะเว้าง่ายๆซะไปเลยเนาะแล้วก็มันก็แดดอยู่นิดนึงแต่แดดก็บ่เป็นหยังดอกเนาะบ่ดำดอกส่ำนี้ ไปเดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปอัน เลาะทางกันขึ้นไปเลยเนาะว่าบรรยากาศมันสิเป็นว่าใดเนาะบรรยากาศยามแลงๆเอ้ยสาว
สบายดีสู้ๆเด้อ
<laughs> เบิ่งทางอันเข้าเฮือนสาวสุนี่ก็เนาะอู้ บ่ธรรมดาพะลานลงนี่หัวแตกเลย ไป สาวสุมีแฟนแล้วบ่
โสดจ้า
โสดบ่ ว่าอะไรโสดโสดคือเว้าเขินๆ
ไป
อันนี้ก็จะเป็นตัวเมืองโพไซเนาะ เอ่อบ้านโพไซนั่นแหละนี่อันนี้ก็จะเป็นตลาดนี่ ตลาดทองพาไซ อันนี้เราก็เดินทางไปกินซี้นดาดเนาะความหิวเด้จ้ะ เอ้า เขาจัดงานเตะกีฬาบ่ เอ้า ทุกคน มีงานกีฬาบาเตะบ่ เอ้า ก็บ่ได้รู้หยังเนาะ มาเบิ่งซอกเบิ่งผู้บ่าวเตะบาส นี่เราก็มี บ้านเรามีหอไอเฟลเด้อทุกคน <laughs> นี่เราก็เดินทางไปไกลเติบประมาณ อ่าสี่กิโลเมตรผู้บ่จักจังฮอดบ้านโพธิ์ศรีเนาะ ไปเลยเอามา นี่ รับสัญญาณวิทยุ หลังจากที่เราก็มาฮอดบ้านโพธิ์ศรีแล้วเนาะทุกคนนี่ วิวธรรมชาติโคตรงามเลย
ใหญ่มาก
ใกล้สิฮอดร้านซี้นดาดของเราแล้วเนาะ บ่แม่นร้านซี้นดาดเราดอกร้านซี้นดาดเขาแต่เรามากิน <laughs> มันจะเป็นทางไป เฮาก็มาฮอดร้านซี้นดาดแล้วเนาะทุกคน นี่ข้ามเลยเสี่ยว คนหลายอีหลี
สั่งการ
คนโคตรหลายเลย
ได้โหลดที่บอก
หึ เอ บรรยากาศมันก็จะเป็นอันนี้เนาะ มีผมในเสี่ยว ครูครับ
ทรงผมไม่ผ่าน
อืมผ่านแล้ว ตากแดดตากฝนเนาะเสี่ยว โอ้ เกิน เซ็กซี่เกิน แกะอันเอาเสื้อแขนยาวออกดู
ไป
โตคือมาเซ็กซี่แท้ หึ บ่ โอ้ บ่ธรรมดาเด้อสาวสุนี่
เอาใส่ซ้ายก่อนค่ะ
บรรยากาศโคตรได้เย็นเด้ หลังจากที่เราฮอดร้านเขาเจ้าแล้วเนาะ นี่เขาเจ้าก็เอามาเสิร์ฟเด้ อันนี้น่าจะเป็นชุด ชุดละห้าสิบพันเนาะแม่นบ่ นี่ก็พอกินอยู่ได้ ซี้นก็สดใหม่ เด้ เขาเสิร์ฟมา หลังจากที่เรามาฮอดร้านเนาะมานั่งแล้วเขาเจ้ามาเสิร์ฟและเขาเจ้ายังติดถ่านเนาะเราก็นั่งท่าก่อนหั้นนะ เพื่อเขาเจ้าสิติดถ่านอันแล้วเบิ่งวีวาบๆอยู่ <laughs> นั่งท่าก่อนประมาณห้านาทีพู้นแหละ เพราะว่ามาร้านมันก็น่าจะบ่มีคนเนาะ เพราะว่ามันยังวัน เราก็มาแต่วันโพดหั้นนะ แบบยามแลงแลงแล้วคนเต็มร้านเลาคุมื้อ นี่เจ้า อ่ะบ่แม่นเนาะบ่แม่นเตา ฮ้วย คิดว่าเขาเจ้าเอาเตามาให้แล้วบ่จักว่าพู้เจ้าของเตายังเตาวาบๆอยู่ เพื่อสินั่งท่านี่ก็ เออ สั่งน้ำมาให้แหน่ <laughs> นี่เนาะ นี่ร้านก็จะเป็นแบบสีนี่ ทุกคนนี่ก็เตามาแล้วเนาะนี่ นี่เราสิพา เอฟ ซี มาเบิ่งเนาะ หิวข้าวยังบ่ได้กินข้าวแต่เช้านี่พู้ อันนี้จนตอนแลงแล้ว มันก็เพราะว่าบ้านเรามันบ่มีอันหยังก็บุฟเฟต์หั้นนะ มันมีแต่ซี้นดาดแบบนี้เราก็กินซี้นดาดแบบซี้ไปก่อนเนาะ เพราะว่าคันว่าอยู่อั่นสะหวันนะเขตมันจะมีบุฟเฟต์หั้นนะ เอาก่อน ไฟมันมันบ่แห้งแล้วมันบ่สั่น พูดเลยว่า เอฟ ซี ทุกคนต้องอยากนำเฮา
แล้ว
ผู้จับกล้องก็อยากเลยค่ะ นี่ โอ้ย เฮาสิถ่าถ่ายให้เบิ่งตอนนั้น แบบซี้นมันสุกแหน่บ่สุกแหน่เนาะทุกคน ไป โลดเนาะ บ่ต้องใช้ไปถูหรอก <laughs> ผักกะเบิ่งหกเกินไป เนาะ
เด็ดเอาเอง
อืม ผัก ผักบงที่ให้เขาเอิ้นผักหยัง
บ่รู้
คือสิผักบุ้งคือกันนั่นแหละเนาะ
อืม
นี่ โอ้ไฟโคตรได้เลย นี่
กำลัง
สำลีนี่เครื่องมันน้อย กินมันก็แซ่บโลดแหล้ว เนาะ หิวข้าว
เสียง เสียง
หิวข้าวแรง ข้าวมีแต่บ่กินหั้นนะ อันนี้หมูหยัง
สามชั้น
แม่นบ่ หมูสามชั้นในไสเปียงเดียวนี่ก็ยังว่าสามชั้น เว้าหยอก พอแล้วพอ พอแล้ว หลังจากนี้ก็เริ่มสุกแล้วเนาะไฟเริ่มแห้งแล้ว กินให้เบิ่งก่อนดูคำหนึ่ง ยังบ่สุก หือ นี่ตอนนี้ <laughs> นี่เนาะ
มา
สาวสุบอกว่าให้เรากินก่อน เราสิมาชิมแบบให้คะแนนเลยให้คะแนนร้านเท่าใดอะนะ ว่ามันก็เป็นร้านที่ก็แซ่บที่สุดหั้นแหละในอัน
ตัวเมือง
ตลาดเนาะ เพราะว่า น้ำแจ่วเราก็สิปรุงหวานๆแหน่เนาะเพราะว่าเรามักหวาน น้ำแจ่วมันก็หวานแล้วแต่เราใส่น้ำตาลตื่ม
เป็นแนวใดรสชาติ
แซ่บคันให้คะแนนก็ประมาณ เก้าส่วนสิบ
<laughs> ส่วนชิม
เก้าส่วนสิบ
เลยเลยเลย
อืมโอ๊ยไหม้แล้ว โอ้ย
หมูชั้นหนึ่ง
เด้ไฟโคตรแห้งเลยเขาจะเอาเล่นได้กินเขาจะเอาวีวับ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 มันไฟแห้งมาถึงแข่งโต
อ๋อ thank you อุ๊ย
เออ อย่ามันเอาไหม <laughs> เอาว่าปลาหมึก
เอาอีกเลย
เฮ้ยเห็นแล้วก็อิ่มละเอออิ่มแล้วนะโอ้โคตรเลยเราจะมากินตอนที่สองเนาะกินตอนปลาหมึกที่เขาลวกนะเนาะ
จับ จับถ้วยขึ้นมา
มันก็แซ่บแล้วเนาะหิวข้าวมันสิใหม่หมดแล้วเราจะเอาตอนนี้บ่โอ้ยยังบ่สุก
สุก
เขาสิให้ซอสุกินให้เบิ่งเนาะเออ
บอกเป็นผิดคือแล้วนึง
โอ้สุดจัดเลยกินให้เบิ่งในซอสุแซ่บ
ครับ
ทุกคนหลังจากนี้เนาะเขาอิ่มแล้วถามเขาว่าใส่ถุงมือได้บ่เอามากินอยู่เพื่อนเสียดาย
<laughs> บ่ได้ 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 <laughs>
<laughs> อ๋อว่าแท้ได้อิ่มเลยแหละโคตรอิ่มเลยแบบคุ้มค่าแฮงเลยมันใหม่ <laughs> กินบ่ทันเจ้าบ่กินบ่
อิ่มแล้วค่ะ
เอ่อ
อิ่มแล้ว
โอ้ไฟไหม้โคตรเลยคนเริ่มคนเริ่มมาหลายแล้วเนาะเพราะว่ามันค่ำแล้วก็เขาเจ้ามากินกินตามเขาเลยมันใหม่คันใหม่ก็อย่าคิ้วแห้งอะลิหลังจากที่เราก็อิ่มแล้วอิ่มแห้งกันนี่ได้บ่แม่นว่าเฮ็ดเอาก็นั่งเบิ่งหมูกระทะนี่แหละเราก็ถามเขาว่าก็ยังว่าบอกอยู่ว่าอันเอาใส่ถุงยางเลยเนาะบ่กินเด้อยู่ตอนกลางคืน <laughs> ขอหยอกเด้อทุกคน บ่เริ่มใหม่แล้ว คิดว่ากินค่ะ เออ
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้ว ห่อใส่ถุงกลับบ้าน หลังจากนี้เนาะทุกคน เราก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กินแต่ก็กินบ่หมดเนาะเพราะว่า เราเป็นคนที่กินน้อยหั้นนะ กินง่ายอยู่ง่าย เว้าง่ายง่ายก็เนาะ เพราะว่ากินอั่น กินเข้าไปแล้วแบบว่ามันอืดในท้องนั่นแหละ แบบ กินเข้าไปแล้วคือสิท้องผูกบ่หรือว่าแนวใดแหละ แล้วมันแบบ กินแบบมันอยากออกคือเก่าหั้นนะ เว้าขอโทษนำเนาะ หรือว่าเป็นกระเพาะบ่หรือแนวใด ก็แต่ก็บ่ได้ไปหาหมอเนาะ อืม ก็ สิไปหาหมู่ก่อนแป๊บหนึ่ง เพราะว่าหมู่โทรมาหาว่าน้ำมันรถหมดว่ะ
งามแล้ว
<laughs> ผู้บ่าวผู้บ่าวสิบอกว่างามแล้ว นี่เนาะ นี่ก็หมู่เรา
อย่าง
โหดแฮงดอกขี่รถจนน้ำมันหมดอันนี้ สิพากันไปไส
สิมาสวรรค์
เมืองสวรรค์อันยังเรียนบ่จบบ่
ยัง
เออ แล้วให้ถีบไปบ่ถีบไปปั๊ม
เป็นทีมอยู่บ่
บ่เป็น
เป็นละรถมา
แล้วก็ผู้หนึ่งก็ขี่นี้
เออ
ขี่รถจนบ่เบิ่งเนาะ โหดแฮงอะเลย
ป้าป้ายาได้ที่
ครับ
ไป
ไปปั๊ม
ไปปั๊ม โน่นแหล้วเปล่าจะได้เมียก็ต้องปั๊มแล้วเนาะ
อืม ว้า
เอาก็ขึ้นแล้ว
สบายดี
<laughs> สวัสดีกล่องแน่
สบายดีกล้อง
เออ <laughs> โอเค เดี๋ยวเดือนหน้าสิลงไปหาเด้อเสี่ยว
เจ้าเจ้า
เอ๊ะ
ฮะ
เอ้าลืมลืม
ปะรถมันเบิด
เฮ็ดจั่งใดไปอันนี้นะ
เอา
กัน
<laughs> ใจอีต้นแฮงเด้ เกิ
แต่ว่าบ่อยากกลับมานะแบบไปฮอดปั๊มแล้วก็ใส่ลงไปเลย
น <laughs>
เอา
เออโหดโหดเลยเลยเสี่ยว
เออเอามันโหดนี้
ขี่รถจนน้ำมันมืดโหดแท้
จัด
มันอยากเกินว่ะ
สุดสุด
<laughs> เกิน ใส่อะไร เกิน นี่กับบรรยากาศยามแลงเนาะนี่ บ้าน บ้านเฮา บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮาแหละหมดเท่านี้แหละ บ่อนลิ้นบ่อนกินก็บ่หลาย มาฮอดนี้น้อยก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าว่าจะบ่สุภาพหรือว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เนาะ แล้วก็ ฝาก เอฟ ซี หมดทุกคนเนาะ กดไลก์แล้วก็ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้น้อยแหน่เด้อ ไปก่อน บ๊ายบาย